เมนูอะไรครับวันนี้
ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดงครับ วันนี้ เชฟของเรา เดี๋ยวเชฟจะทำให้ไข่มดแดงมันสุกก่อนนะครับ เราจะไม่ก้อยดิบๆครับ นี่ครับ เชฟเราใส่ไข่มดแดงกับน้ำสต๊อกลงไปแล้วครับ จุดแก๊ส <laughs> นี่ครับ เชฟหาอย่างมูครับในตู้เย็นครับ เชฟหาเครื่องครับ นี่ครับ ทำให้ไข่มดแดงมันสุกก่อนนิดนะครับผม เชฟเขาไม่กินดิบครับ อันนี้ใบมะกรูดครับ
สองตัวสามตัวอยู่หน้าบ้านน่ะ
มีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับ
กินได้กินในขนมอันนี้
เชฟสลับมีดครับ
กินได้อยู่แม่ย่านแม่มันกินได้อยู่อันนั้น
ทำอะไร วิชาทำอะไรน่ะ
ตะไคร้ใบมะกรูดครับซอย
ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ทำอะไรคะคนสวย
ขนมมันเป็นแพ็ค
นี่ก็จะเป็นต้นหอม ต้นหอมซอยนะครับ ไข่มดแดงที่สุกแล้วครับ ต่อด้วยพริกผง
ต้องแซ่บ
พริกผงนิดๆครับผม ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้า1ช้อน2ช้อน ตามด้วยอายิโมโตะผงชูรสครับผม นิดๆ ครัวครัวครัวครับ ครัวครัวครัวให้มันเข้ากันครับ อันนี้แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับผม แล้วก็ บ้านดุงครับเกลือบ้านดุงครับ นิดนิด คุรุคุรุให้มันเข้ากันนี่คือเก่าครับ แล้วก็ ตะไคร้ซอยกับ ตะไคร้กับใบมะกรูดซอยนะครับผม ก็
เนี่ย
ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วเพิ่มความหอม นิดๆครับผม เป็นอาหารชั้นสูงของชาววังนะครับวังสะพุง <laughs> แล้วก็หอมซอยครับผมต้นหอมซอยลงไปนะครับ โอเค
นะผักแพรวจักหน่อยนึง
แล้วก็ ผักแพรวครับผมยอดผักแพรวก็เด็ดๆลงไปเลยครับเป็นใบเป็นใบลงไปเลยครับ โอเค ก็คุรุคุรุอีกรอบหนึ่งครับผม น่าจะได้การแล้วครับผมได้กลิ่นแล้วครับผม หอมๆมาแล้วครับผม นี่ครับ สุดยอดครับ